จริง1โมง แล้วล่าง3ตัวเลยเหรอยอดโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นวะนั่น ใครป่าก็ไม่รู้อะตอนเนี้ยแต่ว่าตบโอ้โหเหี้ยเอ้ยมันก็ตันดีเกิน ก็ ไม่ยุ่งไรเหี้ยไม่ยุ่งไปแล้ว เฮ้ยนั่นแหละได้บอกวะได้บอกวะ แม่งเอ้ย ไม่มีท่าเลยว่ะตามก็ได้เว้ย เฮีย ทำไมทำไม ทำไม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 นี่ตายมาตายไปเฮียตายซะ เอาเต่าดีกว่าครับเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ดีกว่าเล่นนี้ดีกว่านี่อัดไปนี่ ตายซะ ตาย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับอยู่เกม PokemonUnite นะครับซึ่ง ตอนนี้โปเกมอนได้ทำการอัปเดต โปเกมอนตัวใหม่นั่นคือ อามาโจนั่นเองครับ นี่ครับนี่คือโฉมหน้าของมันครับนี่คืออามาโจครับผมซึ่งเป็น โปเกมอนประเภท all-rounder นะครับผมไม่ใช่ attacker นะ แต่เป็น all-rounder นะครับทุกคน ซึ่ง นี่คือ item ที่ผมใช้นะณตอนนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ แล้วเรามาดูร่างวิวัฒนาการของมันนั่นเองครับผมก็จะมีอยู่ร่างแรกก็จะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็พอมาเวล4ก็จะประมาณก็เป็นร่างแบบนี้ครับแล้วก็พอ เลเวล6ก็จะเป็นร่างแบบนี้เต็มตัวเลยครับผมซึ่ง ถ้าก็จะมีประมาณนี้ครับผม Razor Leaf Rapid Spin Triple Accel Storm Chop Kick นั่นแหละครับรอท่าพุ่งไปข้างหน้าแต่ผมไม่รู้กันแต่ผมไม่เคยใช้นะไอ้ท่าที่2ท่าเนี่ยใช่ผมยังไม่เคยใช้เลย แล้วสุดท้ายครับผมอยู่ใน move Queen Ascendance ถ้าอ่านผิดก็ขอไปด้วยเช่นกันนะครับซึ่ง เป็นท่าเตะศัตรู แล้วก็ กระโดดขึ้นไปแล้วก็เตะศัตรูลอยฟ้าครับผมประมาณนั้นแหละถ้าคิดภาพไม่ออกค่อยไปดูในเกมกันแล้วกันนะ โอเคซึ่งตอนนี้ ในเกมโปเกมอนได้อัปเดตแผนที่ใหม่แล้วนะครับผมซึ่ง ก็ เป็นแผนที่แบบนี้นะครับผมซึ่งนี่คือโฉมหน้า ซึ่ง นี่คือหน้าตาของมันนะก็จะมีประมาณนี้แหละ ไม่ใช่ดิตามภาพที่คุณเห็นอ่ะเนี่ย มันก็จะเป็นแบบพวกน้ำแข็งหมดเลยนะเพราะช่วงนี้ก็ใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้วแหละ ก็เลยแบบว่า ปรับเป็นธีมหิมะสักหน่อยแล้วกันนะ ก็ ลืมบอกอย่างนึงครับผมก็ในเกมนี้ครับ object ก็จะเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับผมในเกมเนี้ยคือจากที่ว่า object ตัวใหญ่ๆอ่ะจะเป็น Thunder ใช่ปะมันเปลี่ยนเป็น Freezer ครับผมใช่ซึ่งครับแบบแค่แบบธีมฤดูหนาวครับผม ก็ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้น rank Ultra Class 1แล้วครับผมซึ่ง ก่อนจะ re-rank ก็เหลืออีกประมาณ50 วันนะก็ถามว่าทันไหมว่าทันแน่นอนครับขึ้น Master อีกไม่ไกลก็จะขึ้น Master แล้วครับผมก็นั่นแหละ ความรู้จะพูดอะไรเนาะก็เพื่อการไม่เสียเวลาครับผมว่าเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าเนาะ ไปว่าไปโอเคเรามาเริ่มเกมกันเลยนะครับก็นะ ไป อัพท่าดีวะ ลาปินสปินใช่อันนี้เนี่ย โอเค เฮ้ยแย่งกันป่าเหรอชิบหายแล้วทีมเรามันแย่งกันป่า2คนว่ะมีเอ็ดเบิร์นกับฮิโรมัสึไม่เอ็ดเบิร์นเอ็ดเบิร์นถูกแล้วใช่ นั่นแหละ แต่ผมรู้ว่าร่างแรกมันชื่ออะไรนะผมเล่นเอ็ดเบิร์นไปก่อน เอาไอ้เฮียอัพแม่งเฮ้ย เล็ง skill ผิด อย่างจบเลยเมื่อกี้ แล้วไม่มีใครมาล่างกับผมเลยเหรอเฮ้ยถามจริง นี่ไม่มีใครล่างกับกูเลยเหรอมาล่างอ่ะฮัลโหล เฮียแย่งกันป่าแล้วว่ะอย่างเอาเลยเคดูสิ น้องกบกับน้องกระต่ายแย่งกันป่าเค สุดยอดจริงทีมกูเนี่ยแล้วล่าง3ตัวเลยเหรอสุดยอดโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นวะนั่น แย่งกันป่าแล้วหนึ่ง โอ้ยอะไรวะน่าเฮียใครป่าวะฝั่งนู้น โอเคอามาโจป่าฝั่งนู้น ไหนดูสิ ทำไม ทำไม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  เอ้ย เฮียไงโอ้ยชิบหายแล้ว แม่งเอ้ย แม่งจบเลยเฮีย กำแพงบังเมื่อกี้อย่างจบ สัตว์ เอาไงเดี๋ยวเนี่ยทีมเราแม่งโคตรมั่วไอตอนเนี้ยมั่วจัดเลยมั่วจริงอะ ใครป่าก็ไม่รู้อะตอนเนี้ยผมว่าผมโอ้โหเฮียเอ้ยมันก็ตันดีเกิน ข้าวดี นะ มายุ่งอะไรเฮียมายุ่งไปละ นี่ผมจะไปนี่ไปดังก่อน แล้ว อ่ะยอมตายก็ได้มา ยอมตายก็ได้มา เฮ้ยกูกิดว่ะเฮ้ย แม่งโคตรหงุดหงิดเลยตานี้บอกตรง โคตรมั่วเลยใครป่าแน่ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยดูแย่งกันป่า เอ็ดเบิร์นแย่งป่ากิ๊กกิ๊กกุกกักก็แย่งกันป่าเหี้ยสรุปใครเลนข้างกันแน่วะช่างมันเถอะไม่เป็นไร โอ้ชนะแพ้กำลังไม่รู้เลยแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้อย่าง โอ้พระเจ้า นี่กูมารีวิวตัวใหม่จริงเหรอวะไอ้เหี้ย แม่ง ดูแม่งกันเล่นดิโอ้โหเล่นกันสองดูไอ้เหี้ยเอ้ยดูกระต่ายกับกบดิไอ้เหี้ยเอ้ยแย่งกันเล่น what the fuck งงเลยกู เฮ้ยสภาพ เอาไงดีวะเนี่ยกูเวล5เลยเขาเวล6แล้วเวล7แล้วเฮียเอ้ย กูยังเวล5อยู่เลยอ่ะ แม่งขัดใจเฮีย สัตว์เอ้ย ไม่ยุ่งก็ได้ อยู่ก็ได้แม่ เวลล่าง3แล้วมากูล่าง3แล้วไอ้เหี้ย กูล่าง3แล้วไอ้เหี้ย มา แป๊บ ขอล้างก่อน กลับบ้านก่อนเลยสิ่งแรก เหี้ยเอ้ยเลือดจะหมด แม่งเล่นอะไรกันไม่รู้ เชื่อเลย แย่งกันป่าสองคนนะเนี่ยดูกบกับไอ้กระต่ายเนี่ยผมโฟกัสตรงเนี้ย ดูแม่งดิ สภาพ นี่กูมารีวิวตัวใหม่จริงเหรอวะถามจริงเหรอกะจะมารีวิวเล่นๆเล่นๆนะแต่ดูสภาพทีมแบบโอ้โห what the fuck เลยแล้วกูเตะอะไรกูเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ย มา ล้างก่อนเลย โอเคเล่นบนยับเลยแสดงว่าผมต้องเล่นบนแล้ว เฮ้ยนั่นแหละได้ป่าวะได้ป่าวะ แม่งเอ้ย ไม่มีท่าเลยว่ะล้างก็ได้เว้ย เฮีย ทำไมทำไม ทำไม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 นี่ตายไปตายไปเฮียตายซะ เฮ้ยแล้วไอ้บน เดี๋ยวได้ดีกว่า ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ เดี๋ยวเฮ้ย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 ล่าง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  แม่งเอ้ย อะไรก็ไม่รู้วะเนี่ยผมเจอทีมอะไรวะเนี่ยโคตรมั่วจัดเลยแต่ว่าเกมยังเล่นได้อยู่นะครับผม
You're on fire!
แม่งเอ้ย โคตรมั่วจริงอะมั่วจริงอะไรจริงอะบอกเลยตาเนี้ย ผมเก็บแบบช็อตดีๆไม่ได้เลยว่ะทุกคนตาเนี้ย เอาเต่าดีกว่าครับเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ดีกว่าเล่นนี้ดีกว่านี่อัดไปนี่ ตายซะ ตาย เอานี่ดีกว่า โอเค ยังเล่นได้อยู่ครับยังเล่นได้อยู่ หลังต่อแล้ว โอ้ยชิบหายดิซอนมาเฮียฟิกก่อนแล้วกู ทิปเอ็กเซลโอ้จบเลยครับ แม่งอย่างจบเลยลิซาดอนมาเมื่อกี้โห แต่ว่าเกมเรานำมากครับผมตาเนี้ยบอกได้เลยโคตรนำอ่ะ นำแบบนำจริงๆอ่ะตาเนี้ย เอาเราตามต่อดีกว่า เอาต่อแล้ว โอ้มันกล้าลาดกูเหรอ มันลาดผมมันลาดผมมาทุกคน ดูมันทำดิ โอ้โดนเตะกลับไอ้เหี้ยเอ้ยลูกคมมันลูกคมผม เหี้ยเหี้ยกูตายเหี้ยเอ้ยแม่ง ไอ้เหี้ย หยาบคำหยาบล้วนๆเลยแม่งเมื่อกี้โห ไฟนัวจัดเลยยังไงครับยังไงครับยังไงครับคาร์บิคอนยังไงมากูเกิดแล้ว เดี๋ยวไปช่วยบนก่อน บนประเด็นว่ะ บนแม่งโคตรมีประเด็นเลย โอ้โหมันจับทุ่มเลยเท่ อย่าไปสู้มันดิเพื่อนอย่าไปสู้มันเอ้ยเอ้ยได้ปะเออได้อยู่ สวยครับ ขอบัฟแป๊บนึงนะ ฟาร์มแป๊บไอ้เหี้ย แม่งเฮ้ย เอาเต่าดีกว่าไป ไม่เต่าก็ เกมแม่งสูสีว่ะจริง สูสีเกินเอานี่ดีกว่าเอาทันเปล่าวะเฮ้ยมีนั่นอยู่ โอ้มันยัดว่ะเฮ้ยเอ้ยผมไม่สู้แล้ว ถอยเลยถอยเลยถอยเลย รอนั่นเกิดว่ะไม่ใช่ทันเดอร์ดิฟรีเซอร์เกิดฟรีเซอร์เกิดฟรีเซอร์ฟรีเซอร์ รอฟรีเซอร์เกิดดีกว่าเฮ้ยชิบหายสะท้อนไอ้เหี้ยเอ้ย เอาไงดีวะ ทันไหมเนี่ย ทันแหละแต่ผมไม่สู้ดีกว่าผมรอแบบว่า ค่อย fight ตอนที่ว่านี่มาแล้วนั่นมา ผมจะไม่ fight นะ โอ้ยทำไมมันมั่วจังวะ สวัสดี เฮียไงเพื่อนช่วยกูหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนช่วยกูหน่อย ไอ้เหี้ยเร็ว เพื่อน แม่งเอ้ย เพื่อนกูสุดยอดจริง หาจังหวะลาดไอ้เหี้ย สวยเลยเกมเรานำครับผม ทันเปล่าวะเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยมันกันทันมันเนี่ยทันเปล่าวะ ทันอยู่ทันอยู่แหละ ยังไงแม่งก็ทัน ยังไงทำไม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 จะดังจะดังเหรอจะดังเหรอไอ้สัตว์มึงจะดังเหรอมึงจะดังเหรอ อย่าไปกันบนก่อนแป๊บนึงเชี่ยเฮ้ย เกมแม่งตึงจัดๆเลยเชี่ย ตึงจริงอะไรจริงอ่ะทุกคน เนื้อจะแพ้ซะแล้วเฮีย เอ็ดเบิร์นมันเก็บ ulti ไว้แล้วก็ใส่ใช้ ulti ใส่ฟรีเซอร์ ดุนชิบหายเลยเมื่อกี้ตอนนี้ต้อง defense อย่างเดียวอะ ถอยเลยถอยเลย มีคนล่อซื้อคนหนึ่งแล้วไม่เป็นไรมีคาบิกอนไปล่อซื้ออยู่ แม่งเอ้ยนุกกูจะแพ้ซะแล้ว อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮีย แม่งก็ปล่อยละเลยจนได้เลยเนี่ยไอ เอ็ดเบิร์นอะ แม่งเอ้ย ตอนนี้ผมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมเล่นแบบ แม่งรั่วๆมั่วๆ ไม่รู้ชนะได้ไงนะชนะแบบงงๆนะเนี่ยตอนเนี้ย
5, 4, 3,
2 1 ulti ใส่นี่แม่งเลย
2, 1. Time's up.
โอ้ใช้ไม่ได้นี่หว่า ไม่เป็นไร ชนะเปล่าวะชนะสิ ใช่ปะเจ๋งเราชนะครับทุกคน เอ็ดเบิร์นมันล้าทันเดอร์ได้ ก็ถือว่าดีอยู่ครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมทำแต้มไม่ค่อยได้เลย ก็ได้นะครับนี่ก็เป็นการรีวิวฉบับของผมแล้วกันนะก็ฆ่าไปเท่าไหร่วะ ฆ่าไปเท่าไหร่วะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยฆ่าไป4 assist ไป10ทำ damage ไป16แล้วก็ dunk ไป โคตรน้อย 40ไอ้เหี้ย40ตอนนี้ผม dunk ไม่ค่อยได้เลยผมไม่ได้ dunk เลยดีกว่าเอาจริงอะตอนเนี้ยถ้าเป็น key หลักคนนี้ก็จะเป็นเอ็ดเบิร์นอะเมื่อกี้ เอ็ดเบิร์นลัดได้ ถือว่าเยี่ยมเลย โอเคทุกคนก็ หลังจากที่ผมได้เล่นไปไม่รู้กี่ตานะกี่ตาแล้ววะเล่นเจ้าอามาโจไป กี่ตาวะ วันนี้ดูแป๊บนะ เล่นไปถ้ารวมทั้งหมดก็คือ6ตาก็ชนะประมาณ 50% เองนะ แพ้2วันนี้เล่นไป ตาที่ผมอัดคลิปไปอ่ะผมแพ้ไป2ตาเว้ยตาแรกอ่ะคือมันดีคือมาดีมากนะแต่ว่าแพ้เพราะทันเดอร์ไม่ทันเดอร์ดิฟิเซอร์ครับผมคือฝั่งตัวมันยังฟิเซอร์ได้ก็คือจบเลย แล้วก็ตาที่2ครับ ผมอ่ะแพ้เพราะว่าไอ้ คิโคกะกับแอปโซอ่ะออก จากเกม มันก็ไม่เล่นเลยก็เลยแพ้ไปเลยครับผมเล่นแค่3คนก็เลยกดยอมแพ้ไปเลย แล้วก็ตาที่3ครับก็นั่นนะครับในคลิปที่พวกคุณเห็นอยู่นะครับผมเนี่ยครับผมตาที่3นะครับของวันนี้นะที่ผมอัดคลิปไป ก็รวมๆแล้วในมุมมองผมอามาโจก็เป็นตัวที่เก่งนะเก่งเลย แล้วก็มีสิทธิ์ตัว nerf สูงอยู่เช่นกันนะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะรู้สึกว่า passive มันดูแบบน่าเกลียดยังไงไม่รู้อ่ะแบบ คือแบบที่ผมเห็นนะมัน reset skill ได้ด้วยนะพอมันตีครบ2ครั้งอ่ะหรือใช้ skill ครบ2ครั้งยังไงก็ไม่รู้นะแต่พอครบ2 stack อ่ะเนี่ย พอครั้งที่3เนี่ยมันก็จะ reset skill ทั้ง2 skill เลยทั้ง skill 1 skill 2แต่จะไม่รี Unite Move นะครับผม ก็นั่นแหละครับ ซึ่ง ก็ช่วงนี้ก็ใกล้วันคริสต์มาสแล้วนะครับผม ร้านค้าก็จะมีของขายแบบ เพิ่มเติมบ้างครับผมมันก็เพิ่มมาก็คือชุดนี้ครับผมชุด เสื้อที่คุณเห็นอยู่ในนี้ครับผมก็จะมีเนี่ยครับ เพิ่งมาขายเป็นชุดใหม่เลย แล้วก็ นี่ สินค้าชิ้นใหม่นี่ไง skin ของโยโคบะริสึถ้าอ่านชื่อผิดก็ขอไปด้วยนะครับผมก็แล้วก็นี่ เซราล่าครับผม ซึ่งผมซื้อแน่นอนครับผม skin นี้มันเท่มากเลย ดูดิ ถึงจะไม่มีเอฟเฟกต์ก็เถอะแต่ว่ามันดูเท่อะ นั่นแหละครับผมก็ ลืมบอกไปเลยอามาโจมีขายในสินค้าเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าจะอยู่ในราคาที่ ประมาณ 10,000 นะถ้าจำไม่ผิดผมเคยเห็นอยู่นะประมาณ 10,000 เหรียญเลย แล้วก็ตามจริงครับตัวเกมเนี่ยมันได้แจกฟรีตั้งแต่วันที่ 9 แล้วครับผมเจ้าเอาตัวอามาโจเนี่ย ซึ่งผมไม่รู้นะว่าวันนี้มันยังรับฟรีได้อีกหรือเปล่า แต่ว่าที่เนี่ยผมได้มาแล้วครับผมได้มาฟรีจากทาง ตัวเกมแหละครับ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมไปเล่นอามาโจกันด้วยนะครับทุกคน ก็ ไม่มีจะพูดแล้วเนาะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe นะครับ มัน จะเป็นกำลังใจคุณทำคลิปมากเลยครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บายผม บ๊ายบาย